เอาจริงๆที่พูดตอนนี้ผู้สูงอายุในเมืองแห่งอนาคตเนี่ยก็คือดิฉันเองก็คือรุ่นพวกเราเองนะตอนนี้ที่กำลังจะเป็นผู้สูงอายุในอีก 20 ปีหรือ 10 ปีข้างหน้า
ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าสังคมสูงอายุในอีก 10-20 ปีข้างหน้าจะเป็นแบบไหน การเก็บรวบรวมข้อมูลในอดีตและปัจจุบัน เพื่อนำมาวิจัยและคาดการณ์อนาคต ออกแบบการใช้ชีวิตที่ดียิ่งขึ้น จึงจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับก้าวต่อไปของประเทศไทย ในประเด็นนี้ Spring News ได้พูดคุย เรื่องเมืองแห่งอนาคต กับดร.การดี เลียวไพโรจน์ ผู้อำนวยการบริการศูนย์วิจัยอนาคตศึกษา FutureTalesLab โดย MQDC
ถ้าพูดถึงเมืองแห่งอนาคตเนี่ยเราจะมองอยู่หลากหลาย scenario คืออย่างที่เราอยากให้เป็น กับอย่างที่มันอาจจะเป็นกับสิ่งที่เป็นไปได้แล้วเราไม่อยากให้เกิดขึ้นเลย ทีนี้เวลาเรามองเมืองแห่งอนาคตนะคะเราไม่ได้มองภาพว่าต้องเป็นเมืองที่มาจากปัจจัยอย่างใดอย่างใดอย่างหนึ่งมันคือการผสมผสานความเกี่ยวข้องของปัจจัยขับเคลื่อนที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีอันนี้แน่นอนการปรับเปลี่ยนของสังคมหรือยุคสมัยหรือ generation ที่เปลี่ยนไป ระบบเศรษฐกิจที่เปลี่ยนไป รวมถึงในเรื่องของ การเมืองการปกครองนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า ข้อจำกัดหรือข้อท้าทายทางด้านสิ่งแวดล้อมจนถึงอันสุดท้ายความคิดวิธีคิดของคนที่จะอยู่ในเมืองอนาคตอันนั้นเขาจะมีวิธีคิดมี persona อย่างไรแล้วเขาควรจะอยู่ในเมืองอนาคตอย่างไรให้มีความสุขที่สุดค่ะ ถ้าในกรุงเทพมหานครเนี่ยสิ่งที่เราเห็นได้ชัดเนี่ยก็จะมีอยู่ผู้สูงอายุที่จะสูงมากยิ่งขึ้นนะคะจำนวนเยอะมากยิ่งขึ้นแล้วก็ถือว่าเป็น population แทบจะเป็น population หลักเลยก็ว่าได้ ถ้าเป็นกลุ่มตรงนี้เนี่ยเราก็จะมองว่าจะทำอย่างไรให้ผู้สูงอายุจะมี productivity ได้เหมือนเดิมเท่าเดิม แต่ว่าเราเรียกประเด็นนี้ว่า the wise nation ก็คืออาจจะเป็นประเทศที่ชาญฉลาดได้ถ้าเรามีการปรับใช้ประสบการณ์ของผู้สูงอายุ ให้ดีให้เหมาะสมมันจึงแปลว่าเราไม่ได้ปล่อยให้เป็นการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติแต่เรารู้แล้วล่ะว่าถ้าเราไม่ทำอะไรเลยไม่ได้มีการทำ reskill ของกลุ่มนี้จะเป็นปัญหา ของเมืองได้ในอนาคต